ไม่น่าจะ work ในเมืองไทย
Work เหรอ Work เลยดิ
Work.
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับ Walk One Day with me นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าอยากรู้ว่าความงดงามของที่นี่จะตราตรึงใจแค่ไหน เราไปชมกันเลย ฮ่าฮ่าเปิดมาก็รถติดเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเราเดินทางเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ซึ่งก็เป็นวันหยุดของโรงงานแล้วก็วันหยุดยาวช่วงปีใหม่ทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะฮอตฮิตติดขัดกันเลยทีเดียว ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะต้องผ่านช่องเขาขาดจังหวัดสระบุรี ข้างหน้านะคะก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เกิดจากการสร้างทางรถไฟสายเหนือในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งต้องตัดผ่านภูเขานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 เกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ ระยะทางจากปทุมไปเพชรบูรณ์ก็ประมาณ 200 กว่าโลนะคะ และเมื่อมาถึงนะคะ เขาจะให้เราชำระค่าเข้าชมคนละ 20 บาท ต่างชาติ 100 แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมการเข้าชมโบราณสถานสำหรับรถยนต์อีก 50 บาท โดยเมื่อชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีรถบริการนักท่องเที่ยวให้เราได้นั่งกันนะคะ ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่อย่างสระแก้วและสระขวัญ ซึ่งในอดีตนะคะเป็นแหล่งเก็บน้ำสำคัญของเมืองศรีเทพ โบราณสถานแห่งนี้นะคะ ในเมืองเก่าศรีเทพ มีพื้นที่ราว 4.7 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,900 ไร่ เขาจะพาเราเดินทางมาถึงอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเป็นที่แรกนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นมนุษย์ผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีโครงกระดูกช้างที่ขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อปีพ.ศ. 2531 หลังจากนั้นเขาจะให้เราเดินเท้าแล้วก็ให้ได้สำรวจกันนะคะ ซึ่งที่เราเห็นกันอยู่นะคะคือปางสองพี่น้อง ลักษณะเป็นปางสององค์นะคะ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกับปางสีเทพ มีประตูทางเข้าทางเดียว และจากการขุดแต่งทางโบราณคดีนะคะ พบทับหลังที่มีจำหลักเป็นรูปพระอิศวรอุ้มนางปารบตีประทับนั่งอยู่เหนือโคอสุภราชนะคะ เมื่อเดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ เราจะพบกับโบราณสถานเขาข้างใน เขาเชื่อกันว่าเป็นที่เก็บอาวุธแล้วก็ทรัพย์สมบัติต่างๆ จึงเรียกว่าเขาคัง การก่อสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-14 ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันไปทางทิศตะวันออก ใช้ศิลาแลงเป็นวัตถุหลักในการก่อสร้าง ที่ฐานนะคะมีรูปปูนปั้นบุคคลและสัตว์ประดับเป็นศิลปะทางธรวดี โดยประดับไปด้วยปูนปั้นรูปคนแคระที่แบกเขาข้างใน เป็นรูปมารซึ่งใช้บ่าและท่อนแขนตอนบนค้ำจุนรองรับฐานเจดีย์ แล้วยังจะมีรูปปั้นรูปช้างที่เขาข้างใน แล้วก็มีรูปปั้นรูปสิงห์ที่เขาข้างใน เป็นสิงห์ราวบันไดหรือสิงห์ประดับฐานสถาปัตยกรรม ถัดมานะคะจะเป็นธรรมจักรที่อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12-15 หรือประมาณ 1,400-1,100 ปีมาแล้ว สลักกงหรือวงล้อเป็นลายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สลับดอกกลม ขนาบด้วยกรอบลายลูกประคำ ขอบด้านนอกสุดสลักเป็นลายเปลวไฟ ดุมล้อนูน สลักลายกลีบบัวโดยรอบ ถัดมานะคะคือปางสีเทพ เป็นสถาปัตยกรรมแบบวัฒนธรรมขอมโบราณในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลักษณะของปางสร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ฐานล่างก่อด้วยศิลาแลงเป็นฐานบัวลูกฟัก แบบเดียวกับสถาปัตยกรรมขอมทั่วๆไป ในวันที่ไอไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าอากาศค่อนข้างที่จะสบายมาก ไม่ร้อนเลยและมีต้นไม้ปกคลุมเยอะแยะมาก และมีสถานที่ให้เราได้นั่งพักผ่อนกัน ก่อนเดินทางไปเขาคลังนอกนะคะ อยากจะแนะนำนี่เลยค่ะ ขนมจีน อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา <coughs> มาต่อกันเลยค่ะ เขาคลังนอกนะคะ ตั้งอยู่ทิศเหนือของเมืองโบราณสีเทพ ห่างจากเขาข้างในไปราว 2 กิโลเมตร เขาคลังนอกเป็นมหาสถูปในวัฒนธรรมทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขุดสำเร็จเสร็จสิ้นในปีพ.ศ. 2555 มีลักษณะหลงเหลือเป็นสิ่งก่อสร้างสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ 64 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ 20 เมตร โดยที่นี่นะคะใช้ศิลาแลงก่อสูงขึ้นไปจะมีขนาดใหญ่โต แบ่งเป็น 2 ชั้นหลักๆ โดยแต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร แต่ละทิศมีเจดีย์เล็กๆรายรอบ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับมณฑลจักรวาล และอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมของอินเดียตอนใต้ และชวากลาง ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แนะนำให้ลองมาเดินเล่นที่นี่สักครั้งนะคะ บรรยากาศดีมากแถมยังได้ความรู้กลับไปด้วย วันนี้ก็ขอจบทริป One Day with me ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ See you on the next trip ค่ะ บ๊ายบาย.